สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดวันพุธทุกคนค่ะ เปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงสัปดาห์นี้เป็นดวงระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคมนะคะ ไพ่ในเรื่องทั่วไปคือหนึ่งถ้วย ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะรู้สึกมีความสุขกับชีวิต ช่วงนี้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาค่ะ เรื่องการเงินคือแปดไม้เท้า การเงินดีนะคะ คล่องตัว โอกาสในการหาเงินมีมาเรื่อยๆค่ะ หาเงินได้มากก็ใช้เก่งมากด้วยเช่นกัน ควรรอบคอบเรื่องการใช้จ่ายให้มากกว่านี้นะคะ ส่วนการงานคือไพ่แปดถ้วยค่ะ ก็ยังไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่ทำอยู่สักเท่าไหร่ค่ะ มีความรู้สึกเบื่อหน่ายแล้วก็เกียจคร้านในบางครั้ง ช่วงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายด้วย เป็นการโยกย้ายที่เราไม่ค่อยเต็มใจนักค่ะ สำหรับสุขภาพคือไพ่ราชินีพระจันทร์ ระวังปัญหาเกี่ยวกับระบบเลือด ฮอร์โมนแปรปรวน โรคภูมิแพ้ และอาการวัยทองค่ะ ส่วนดวงความรักสัปดาห์นี้ไพ่กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ คนโสดคุณมีโอกาสพบเจอเนื้อคู่สูง เจอคนที่คุณรอคอยมานานแสนนาน อาจได้เจอจากการเดินทางก็ได้ ส่วนที่มีคนคุยอยู่แล้วก็จะมีการพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ คนมีคู่มีแฟน ความรักสมบูรณ์ดีนะคะ ความสัมพันธ์กำลังจะมาถึงจุดเปลี่ยน เพื่อให้มีการพัฒนาต่อไปอีกขั้น เป็นคู่ที่ผูกพันกันด้วยบุญกรรม ด้วยโชคชะตาค่ะ